ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานนะจ๊ะ วันนี้มีอะไร มะกอกน้ำ เดี๋ยวนะ ได้มะกอกน้ำมา โอ้ย เปรี้ยวปาก ทำน้ำจิ้มกะปิ แบบแห้ง นี่จ้ะ น้ำจิ้มกะปิแบบแห้ง เสร็จแล้ว เราจะมาลองกินกันดูนะคะ ว่าเราจะกินกันได้หรือไม่ อ่ะ เริ่มมา เริ่มเลยนะ เอ้ย เปิดไม่ได้นะ วิธี โอ้ย เปิดยังไม่ได้ วิธีเปิดที่ชัดเจนที่สุด ว้าว อึบ อึบ โอ้ย ดีดเข้าตาซะ วาย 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 เดี๋ยวก่อน เอาออกไม่ได้ ออกได้แล้วมันก็คือแบบ อัดไว้ข้างใน จริงๆอ่ะ เคยซื้อมาทานแล้วล่ะ กรอบดี แต่ว่าวันนี้เราอยากกินแบบ เปรี้ยวจ้า ไม่รู้จะเปรี้ยวได้เท่าไหร่ เนี่ย ลูกมันก็จะประมาณเนี้ย อุ๊ย แอบกลืนน้ำลายด้วย เอาค่ะ อุ๊ย สามลูกก่อนนะ กลัวเปรี้ยว นี่ มาทำ แม่ทำอันนี้ไว้ละ น้ำจิ้มแห้ง ลองดูนะคะ มา เริ่ม จะให้กินดูนะว่า มันกรอบแค่ไหน เอานี้ไว้ดีกว่า เออ จิ้ม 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 ไม่เป็นไร อันนี้เรากินคนเดียว อึบ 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 ใส่กะปิ ใส่คำกะปิเป็นคำๆเลยค่ะ อ่ะ เริ่ม ฟังเสียงนะ โห น้ำลายพุ่ง ปรี๊ด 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 ถามว่ามันเปรี้ยวมากไหม มันก็ไม่ได้เปรี้ยว เพราะแม่เป็นคนกินเปรี้ยวไม่ได้ แต่ก็อร่อยอ่ะ นานๆทีกินเนาะ ไม่ได้กินตลอด ราดอีกทีนะ อุ๊ย เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นไง อุ้ย กะปิหาย โรย โรยจ้ะ โรยกะปิ ไม่เผ็ดมากหรอก แต่ก็เผ็ดสำหรับเรา เผ็ดไผเผ็ดมัน นี่จ้ะ อ่ะ ไป อุ๊ย อร่อย น้ำลายแตก มาสั่งหาได้เลย อยู่ตามร้านเอเชียทั่วไปมี แล้วก็น้ำจิ้มทำเอง อร่อย ถึงไหมอีกคำหนึ่งเรากินโชว์อีกคำหนึ่ง ขนาดมากออกมาเป็นคน ไม่ค่อยกินเปรี้ยว อันนี้มันไม่ได้เปรี้ยวนะ เพื่อน อีกที น้ำลายแตกกันตามๆกัน ไปค่ะ